สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพินนะคะ กับ Walk by Pinnee วันนี้ไปพาทุกคนมา ศาลหลักเมืองนนทบุรีเป็นงานสมโภชศาลหลักเมือง แต่เราอยู่ที่ศูนย์ราชการนนทบุรี วันนี้วันแรกมีถึงวันที่3 ธันวา จอดรถถ้าลุยเข้ามาจอดในงานได้ก็โชคดีไปแต่ถ้าไม่ได้บินจอดที่เอสพลานาด หรือคุณจะมารถไฟฟ้าก็ได้เพราะมีรถไฟฟ้าสายสีชมพูไงผ่าน ไม่ใช่สีชมพูสีชมพูก็ผ่านได้เดินมาจากโลตัสก็ได้หรือว่าจะมาทางรถไฟฟ้าสายสีม่วงก็ได้ อ๋อนี่มาม่าเกาหลี นี่มาถึงจะถ้าเริ่มต้นจากที่พินเดินเห็นในคลิปนี้ก็คือไปเดินจากเอสพลานาดนะ เนี่ยเข้ามาเขาจะมีด้านตรงจากติดถนนแล้วกันให้เบรไปเลยจะมีเครื่องเล่น บ้านลมบ้านบอลตบบงตบไปตรงนู้น แต่ตรงนี้ที่พี่จะพาทุกคนเดินไปก็คือจะมุ่งตรงเข้าไปด้านโซนไหนที่จะไปศาลหลักเมือง ถ้าจากฝั่งนี้ไปที่เป็นสวนออกกำลังกายตอนเย็นได้อะเนี่ยมันก็เดินข้ามสะพานข้าม คลองตรงนี้ไปเลย เพิ่งเคยรู้ว่าที่สวนตรงนี้ที่ออกกำลังกายตอนเย็นนี่ก็เห็นคนวิ่งว่างอะไรเนี่ยเฮ้ยร่มรื่น แล้วก็ใกล้ด้วยเราไม่ต้องไปไหนไกลอ่ะเฮ้ยไม่รู้เรื่องเลยนะเนี่ย มีชุดนอน คือให้เดาก็คือลักษณะเหมือนถนนคนเดินค้าเขากันไปจัดกันไป เราก็ดูไปเรื่อยๆ ชุดนอนนี้เป็นเทรนนะเห็นเยอะเลย คือตอนเนี้ยฝั่งซ้ายมืออย่างเดียวขวามือไม่มีอะไร ยำซื้อ35ยำซื้อ35มาดูดิ ยำสารพัดเลยอ่ะมีเยอะแยะ ในกรงในกรอบผลไม้ ไก่ฉีกไก่เฉิดเกี๊ยว โกเกิลเนี่ยครับ เดินไปเดินมานี่หัวหมู แต่หัวหมูแล้วก็มีชมพู่ด้วยนะ นี่ครับนี่สตรอเบอรี่แล้วก็ชมพู่ก็เมี่ยว ครับ เพราะว่าเมี่ยวเราซื้อไปเมื่อกี้โลละ300 บาท แต่เป็นของแปลกแล้วก็เพิ่งเปิดฤดู ก็กินไปก่อนเนาะ นี่ครับมีมะกอก มะกอกมีมะกอกด้วย ไส้กรอกครับ วันดูลอตเตอรี่อย่างแต่จะถ้าจากตรงนี้คือ
คือเดิน
เป็นสองฝั่งแต่เราจะอิงฝั่งซ้ายเพราะเดี๋ยวเรากลับฝั่งขวาไงอ้วนไป
คือเดิน
ใช่ อ้วนเนี่ยอะไรอ่ะเนี่ย อย่างนี้น่ากินเลย เป็นผักใช่ไหม ปลาเทอริยากิ ปลาเทปัน ว่า มีอ่องมันปู อ่องมันปู
อันนี้ก็ปลาหมึก
เป็นยำ คือชอบอู้ดูขนุน ขายอ๋อตอนนี้ไฟยังไม่มา
ขนมจีน
เอ้ยขนมจีนจ้ะ ก็เลยกลายเป็นขนมจีนในสวนนะเนี่ยถ้านั่งก็คือจะทานขนมจีนในสวนเลยครับ อ้วนเอาน้ำไป
เยอะอยู่
อุ้ยตรงนู้นเป็น ปลาโป่งไหมไม่เดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยมีปลาโป่งกันแล้วอ้วนเพราะอะไรวะ เพราะอะไรอ่ะเดี๋ยวก่อน เรามาเดินต่อนะ เรามาเดินต่อว่า หาทางนี้ไปเรื่อยๆดูทางดิเฮ้ยน่าเดินนะดูดิ ทะเลดองของดำของดงของดอง ไส้กรอกดูน่ากินมากเลย ไส้กรอกดูน่ากินอ่ะใช่ครับ ขนมใช่ ใช่ใช่น่ากินอย่างนี้
อืม
มันปูไข่ปลาหมึก ต้นเย็นตาโฟ โอ้ น่ากินร้านน่ากิน เดี๋ยวบางหม้อ วันนี้รู้สึกเหมือนไม่ วันนี้ไม่หนาวแล้วเนาะ หนาวยัง
มีลมอยู่นะ
บางร้านมารู้จักน่าจะเป็นทางเซตที่เขามาจาก ท่าน้ำนนท์อ่ะ พอตอนนี้มาถึงทางแยกแล้วเราไปทางไหนต่ออ่ะอ้วน ไปถึงทางแยกแล้วเราไปทางไหนต่อวงกลมเหรอ ฮะ เราเลือกไปทางวงเวียนนี้ เพราะมีเห็นหลายคน
แม่มะม่วงด้วย
ปลาทอดเหรอ ก็น่ากินอ่ะปลาทอดเหรอ เห็นไหมเห็นซื้อมะเหมี่ยวมาละโลละ300อ่ะ แต่เนื้อหนาหวานฉ่ำอ่ะ คุ้มเงินเลยนี่ทะลุ กลางสวนนะจ๊ะ อ้าวเหรอ <laughs> นั่งทานหมูกระทะในสวน ทะลุก่อน เดินทะลุสวนมาเจอเล็งเป้า แล้วก็ไปก๋วยเตี๋ยวที่นั่งทานในสวน เดินอันนี้มาถึงตัวของศาลากลางแล้วเนี่ยตึกหลังคาสี แดงๆไป ลุยทางไหนเดินยังไงงง ฮะ
กางเกงช้างช้างม้า
อ๋อ โถเอ้ยไปแล้วไปทางไหนต่อเดิน
ก็ไปทางนี้ครับ
เอาตรงนี้ก่อนโอเค
ใช่แล้วก็เดินเป็นซอย
เมื่อกี้วนหาที่จอดรถตรงนี้นะแต่หาไม่ได้ โอ้เขามีสองอันนี้จานแก้วละ20เหรออะไรนะ โอ้ตรงนี้ฟีลลิ่งแบบตลาดนัดตอนเย็นเลย ว่าตรงนี้มันใช่ส่วนที่มีป่ะ
เหมือนลุงปีชา
เออ เป็น เต้าหู้ทอด เดินทางไหนเนี่ยเดินทางไหนเนี่ย น้ำปลาสามพี่น้องเราจะซื้อเจ้าไหนดีวะชีวิตอะ
แม่มีหมึกกรอบด้วยแม่ แม่หมึกกรอบย่างครับวันนี้
เราจะซื้อเจ้าไหนดีวะ งงเลย จะซื้อเจ้าไหนดีวะอะไรมันน่าสนใจดีอะ นี่เดินมั่วซั่วแล้วนะ
ทีเนี่ย
ฮะ ครีมอะไรครีม มากะล่อง บอก มันจะซื้อ
จักรยานจักรยาน
ไหนอะ
กิน
คือมันจะซื้อเจ้าไหนดีอะวันเยอะไปหมดอะ ดูอะไรไม่ได้เลยจ้าดูวุ่นวายมาก อ๋อ พูดอะไรไม่ได้เลยมัน ยำวุ้นเส้นเยอะนะเห็นหลายเจ้าโอ้
นี่ก็โบราณเหรอ
ใช่
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
ยำวุ้นเส้นโบราณ
อยู่
ใช่ขนมเบื้องอันนี้ขนมเบื้องโบราณ อะไรที่โบราณโบราณเราชอบ เดี๋ยวจะพาไปทางเส้นที่จะไปศาลหลักเมืองเนาะ
ไม่ได้เต้นอย่างเดียวนะ
คนเยอะมากอ่ะ น้ำตาลสด โอ้ โหฮอตมาก ร้อนมากร้อนอุ้ยน่ากินเธอ เดินออกไป เดินไปจะไปเจอถนนรัตนาธิเบศร์เนาะแล้วก็ทางด้านอุ้ยนี่ธีม ใช่ We wish you a Christmas tree wish you a Christmas นะครับ ตรงนี้เดินโล่งๆโปร่งๆเลยเพราะว่าเป็น non-food ไง
มันซีกเดียว
พอ non-food แล้วเขาก็คือคนอะเพราะว่าโฟกัสที่ food non-food ก็คือถ้าจำเป็นต้องใช้จริงๆเขาจะแวะเข้ามา
ปีใหม่แล้วไงก็ซื้อเสื้อซื้ออะไร
ใช่นี่มุ่งตรงไปทาง เอาเป็นว่าเส้นที่มุ่งตรงไปศาลหลักเมือง หรือเส้นที่จากรัตนาธิเบศร์เข้ามาจากศาลหลักเมืองนะคะเป็นของกิน ของกินไม่มีมีแต่ของใช้เครื่องเล่นคนเนี้ยเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้า หมดเลยยาวไปเลยแล้วก็จะมีแจมเป็นแผงเล็กๆบ้างตรงนี้บ้าง เดี๋ยวไปตรงนู้น โอ้ยตรงนี้พอออกมา open zone เย็น ลมเย็นเลย นี่ชุดนอนคนเยอะอ่ะชุดนอนร้านนี้คนเยอะ มีน้ำลำไยสด นี่ดงเครื่องใช้สเตนเลสทั้งนั้นน่ะ เคยเห็นไหมล่ะ ทุกคนให้ความสนใจเยอะมาก คนให้ความสนใจเยอะมากพอเดินมาจะสุดแล้วเนี่ยก็มีของทานปะปลายบ้างนะคะ แล้วใครจะเข้าไปกับศาลหลักเมืองก็มีคนเข้าอยู่แล้วนะก็ใช่ในงานสมโภชก็ต้องมาไหว้ศาลหลักเมืองเป็นสิริมงคลสำหรับชาว Nonthaburi ทั้งหมดนะ เดี๋ยวพี่จะเดินหามุมกลับย้อนกลับไปก่อนเพราะว่าเมื่อกี้โซนของกินเมื่อกี้ ยังไม่ได้เก็บหมดทั้งสองด้านนะ บรรยากาศนะเดินมาก ชาว Nonthaburi และชาวกรุงเทพใกล้เคียง อยู่ย่านไหนก็ตามมันเดินได้นะงานถึงวันที่3เท่านั้นนะดูสิอากาศดีดี คนก็สนใจเยอะเยอะ
คุ้มมากเจอ
เดินกลับมาแล้วใช่เป็นไงล่ะคุ้มที่เรามาไหมล่ะดูคนเยอะมากถึงขั้นหนออึ้งอ่ะ อึ้งทึ่งเสียวเลยอ่ะเพราะงงมาก
อุ้ยดูน้ำจิ้มโอ้โห
ฝั่งซ้ายอาหารที่เห็นนะของกินเล่นอ่ะใช่อาจจะต้องมีซ้ำๆกันบ้างอ่ะ เพราะว่าคุณเลือกเอาคุณเล็งเจ้าไหนแล้วคุณปิ๊งอ่ะคุณก็จัดการไปเลย นี่เห็นค่อนข้างจะมี ช้อยแบบที่เป็นอย่างเดียวกันอ่ะ มี หลายเจ้าอ่ะไอ้ของดองเนี่ยโอเคเห็นเยอะ แมลงทอดขนมเบื้องเนี่ยใช่เห็นเยอะเลยเออ แม้กระทั่งเคบับว่ายังเห็นไหมเคบับเมื่อกี้เห็นเจ้าเมื่อกี้ป่ะ แล้วก็มีอีกเจ้าหนึ่ง อ๋อเดินทางนี้ไปทางไหนอะ ฮะ
โอ้ยไม่
เวลายามคนแน่นก็แน่นแน่นเนาะ อุ้ยฉ่ำหมูก้นฉ่ำ อุ้ยฉ่ำไม่ได้กินนานแล้วฉ่ำเออ มันมีไก่ฉีกก็คนเยอะเออ
อุ้ยน่ากินนะ
ฮะน่ากินป่ะ นี่อะไรอะโมจิ ไม่ ว่าเราต้องได้น้ำกินหรือยังเราอะ เออใครเดินดูเอาแล้วกันนะเพราะว่ารู้สึก น่ากินป่ะ
อืม
เห็น มีป้าขายข้าวด้วย อ๋อเหรอ ตรงนี้คนเยอะตลอดเลยด้วย เดินเข้าไปตรงกลางก่อน คือแบบ
นี่ผมนี่
ไม่ใช่ก็วนนี่ไงแล้วก็วนออกมารูนี้
เอาแล้วแต่เอา
เออ
น้ำก่อน
เดินเข้ามาตรงโซนที่เป็นสนามหญ้าก็มีร้าน เยอะมากทุกหย่อมหญ้าเลยดูดิ คุณจะเดินตรงไหนอะ คุณจะไปยังไงอะคุณเยอะมากอะเอแคมินิ ใช่เคยเจอที่วัดเขมา นี่ครับอุ้ยดูขนมดิเออ เฮ้ยจะเดินซื้อยังไงก่อนเดินยังไงก่อน เขาบอกเสียงเขาเป็นวันนี้คือจะบอกว่างานสมโภชศาลหลักเมืองคนเยอะมาก งานก็ใหญ่เดินหลากหลายเลยแต่ไม่ถึงกับใหญ่ซับซ้อนเดินจนขาล่างไม่ใช่นะ แต่ว่าอยากให้ทุกคนได้มาเที่ยวกันเนาะผ่อนคลายหลังเลิกเรียนเลิกงานอะไรว่าไป อากาศก็กำลังดีไม่ถึงกับ so hot มากนี่วนเอาให้ดู แล้วจะจบที่คลิปไหนอะเอาไงอ่ะคืออีฉัน โอ้ยแบตจะหมด เอาว่าวันนี้ทุกคนมาหน้าหนาวที่ไรอะเป็นอย่างนี้ทุกที จิ๋วหลิว DJI เดินได้ไม่นาน เอาว่าวันนี้พอแค่นี้ก่อนมีเวทีคอนเสิร์ตด้วยตรงนู้น ใครมาได้นะคะ งานมีถึงวันที่3นะ มี5วันเอง ชาวนนทบุรีอย่าให้เสียชื่อ อะไรใกล้เราเราต้องรีบมา แต่ละฉันจะพาไปไหนก่อนแบตฉันจะหมด เอาว่า วันนี้ไม่พอแค่นี้ก็นะถือว่าเราพามาฝาก โอ้ดูเวทีใหญ่เดินไปดูหน้าเวทีก่อน ปิดท้ายไปด้วยเวทีนะจ๊ะมีการแสดงหลากหลายเลยไปดูใบงานได้ ว้าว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 ดูดิ โอเค วันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีครับ